สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้อง สบายดีตอนเที่ยงๆ เนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่บ้านโพนพี่น้อง เฮามาทำบุญเนาะ หรือว่ามานี่เนาะพี่น้อง เนื่องในปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอ FC เนาะ สู่ทุกคนเนาะ ย้อนหลังเนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้ลงคลิปมื้อหนึ่งสองมื้อ คนหลายแล้วพี่น้อง ป๊าด เบิ่งพี่น้อง เฮาสิ พี่น้อง คนหลายขนาด คนมาในวัดพระธาตุโพนนี่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์เลยพี่น้อง มาทำบุญทำศีล มื้อนี้ก็วันศีลใหญ่เด้อ เบิ่งแน่พี่น้อง รถนะ โอ้ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเนาะ บ่าวชัยก็ได้มีโอกาสมา แต่ว่านี่แหละคน ถือว่าเป็นบุญแล้วมื้อนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาเบิ่งเนาะ พาชมข้างในพี่น้อง ไป เอื้อย ไม้น่องเท่าใด
สามน่อง 10
สามน่อง 10 10 บาท 10 พัน
นำกันเนาะ
สามน่อง 10 บาทเอาบ่ บ่แม่น สามน่อง 10 พัน เอาจักน่อง
หาข้าวขัวแล้วได้ไง
ซื้ออยู่ 20,000
กีบ
หาข้าวขัวแล้วใหม่เลยเนี่ย
บาท โอ้ กระบอก
ถุงละ 5,000 กีบมาอย่าง
สาม 10 พัน
10 พันเนาะ
เบิดนี่
20 พันเนาะ
โดย 20,000 คนหลายขนาดพี่น้อง ป๊าด เต็มๆ อยู่พี่น้อง มาทำบุญเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันศีลดับเนาะ แถมปีใหม่อีก ผู้คนก็สิมา นี่แหละสรงน้ำเนาะ สรงรถ สรงอิหยัง เพราะว่าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ พี่น้องก็คือสิฮู้อยู่ดอก FC ผู้แถวผู้นั้นก็วัดพระธาตุโพน ตอนนี้เฮากำลังเลาะก่อนพี่น้อง เลาะหาของกินก่อน เฮามากะเที่ยงสิบ่ายแล้ว ป๊าด กับข้าวก็หลายขนาด จนเลือกบ่ถืก โพดโพอีหลีปลาหมึก นั่งกินในร้านก็มี โอ้ ปิ้งปลาเข็งใหญ่ เอาปิ้งปลาเข็งบ่ ปิ้งจักบาท
ขอบใจหลายๆ เด้อ
20 บาท
ปิ้ง 10 พัน
ซื้อตื่มก็ได้ บ่ว่ากัน
ปิ้งปลาเข็งบ่
สำหรับสูตรดั้งเดิมหมอนี่นะครับ บ่ได้ยินบ่ได้กิน
35 บาท
5,000
อ๋อ เฮาก็หยอกนี่แหละเนาะ แต่เดี๋ยวแม่ค้าสิลดลง 35 พัน
อ้าว ยับเข้ามาทางนี้ ยับเข้ามานี่ ซิมก่อนก็ได้พี่น้อง จักว่าซื้อ แต่ว่าติดอก
บ่ เฮากินอยู่นอก โอ้ ปลาเข็งใหญ่
ว่ากันเด้อ เด้อ ผู้ละคนก็ แต่หมู่เว้า หมู่ได้ยินแต่หมู่ว่า
บ่ได้กินอยู่รถดอก กินอยู่เดิ่น ซื้อกับข้าวก่อนพี่น้อง
เอาปิ้งหยังเลือกโลด เลือกอุ่นไว้อีกก็ได้
ปลานิลนี่แหละ อุ่นอยู่บ่ ย่างใหม่ก่อนพี่น้อง มันเย็น โอ้ คนหลายเลยพี่น้อง ว่าแม่นงานบุญนะ โลดกว่างานบุญพี่น้อง รอบๆ
ผู้ใดอยากซิมป๊อปคอร์นสูตร
เอาโลดลูกหลาน ขอบใจหลายๆ เข้ามานั่งโลดเด้อหล่าเด้อ อยากลาบอยากก้อยก็ได้ เลือกโลดอีหล่า เลือกโลด
คนคึกคักว่าแม่นงานบุญ คนหลายอีหลีพี่น้อง อันนั้นก็หม่องกินข้าวกินน้ำ แล้วแต่อัธยาศัย แล้วแต่เฮามักกินหม่องใดก็ได้ นั่นแหละพี่น้อง หลังจากได้กินข้าวแล้วเนาะ เฮาก็สิเข้าไปข้างในวัดพุ้นแหละพี่น้อง คนหลาย เต็มๆ อยู่พี่น้อง ไคแน่แต่บ่แดดเนาะ หนาวพี่น้อง หนาวซะปีใหม่ มากันจะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สี่ หก แปด เก้า เข้าบ่ได้ทางเมื่อกี้นี่พี่น้อง เพิ่นให้เข้าทางเดียว เข้ามาฮอดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสรงน้ำรถ ฮดรถเนาะ สาธุบุญนำกันเด้อพี่น้อง ปีใหม่มาฮอดแล้ว ให้มีแต่ความสุข อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทอง เอฟซีทุกๆ คนเนาะ เงินก็ให้ได้ หาคำก็ให้หมาน นอนหลับก็ได้เงินหมื่นเนาะ ตื่นก็ได้เงินแสน เบิ่งปลาพี่น้อง หนองปลาพี่น้อง สระใหญ่
บ่เห็นซ้ำว่าเขาขาย แง่เรียน ไปหนึ่งหัวหน้า เอ้า บิ๊ก บิ๊กมานี่ไง เอ้า
เซลฟี่ ฮะ ปลาอีหยังอันนี้นะ โอ้ ขึ้นมาแล้ว โอ้โห
นี่ตัวมันหล่อมาเลยเนาะ
แม่น ไม่ได้อะ <coughs> เสื้อมองเสื้อหันมาปล่อยนะ ฮะ เออ วันศีลใหญ่พี่น้อง คนมาทำบุญ อ๋อ โธ่ หลายหลอ เดี๋ยวไปหาไหว้พระก่อนพี่น้อง เอาบุญนำกันพี่น้อง ส่งท้ายปีคน ป๊าโธ่ เสียงดังบ่ได้ปานใดพี่น้อง บ่แม่นมั้ง หาหม่องบูชาธูปเทียนก่อนพี่น้อง อันนี้ก็สิเอารถมาอันนั้นเนาะ เจิมบ่ ล้างเนาะ หด เฮ็ดแนวใด เข้าทางออกทางเก่าอีกละ ได้ธูปมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนพี่น้อง คนหลายสุดๆ เนาะ ตอนนี้อยู่พระธาตุโพน
มีแดดอยู่
แม่น
แดดแต่ฮ้อน อันนี้ก็ฮ้อน กาแฟฮ้อน
ตอนไหว้ตอนแห่คือสิบ่ได้เห็นภาพพี่น้อง เพราะว่าใส่มาผู้เดียวนี่ มากับหมู่แต่บ่มีมือกล้องเนาะ จั่งใดก็ ตอนนี้เฮาสิจูดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไหว้แล้วแหละพี่น้อง เฮาบ่ได้เก็บภาพตอนไหว้เนาะ เพราะว่ามาคนเดียวนี่ ก็สิเก็บภาพนอกให้พี่น้องเบิ่ง
ยืนนิ่งๆ
ย่างรอบเนาะ เฮาบ่ได้ย่างพี่น้อง
ย่างก็หยุด
คนหลายหลั่งไหลเข้ามาขนาดค่ำนี่เนาะ โอ้ มาทาง มานะ แถวว่าอยู่วอกอยู่เวียงก็มาได้พี่น้อง ปากซอกปากเซ
เห็นบ่ เห็นโตเลย
คนหลั่งไหลเข้ามาพี่น้อง เฮาไหว้เสร็จแล้วเฮาสิออกไปเกือปลาต่อพี่น้อง เฮาลูบบัดย่านบ่ดังอีกแล้ว ลองบ่ลองบ่รู้เด้เนาะ เฮาบ่ลองบ่รู้คือว่าล่ะ ไปลองมาบ่ มันย่านมันบ่ดังดอกฮะ
อย่าหลบ อย่าหลบไปเสื้อ
อยู่ข้างนอกพี่น้อง
แม่ ก็บ่ขึ้นหน้าพระธาตุ จะถ่ายรูป
พาพี่น้องเลาะชม นี่ก็สิเป็นย่างเนาะ อ้อมก่อน สาธุเด้อ มีทุกรุ่นทุกองค์พี่น้อง บ่ว่าสิมาบะหรือว่าอิหยังก็มานี่ได้พี่น้อง พระธาตุโพนเนาะ ชื่อเสียงดังก้องไกลอยู่แล้วพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง บ่าวชัยก็จะได้ขออำลาพาจากปิดคลิปกันเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบอกขอบใจนะพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวชัย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดซับสไครบ์ กดติดตามเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวชัยพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี